เคยเจอปัญหาแบบนี้กันหรือเปล่าครับ ว่าเวลาเราเจอเพลงที่เราชอบเพลงที่โอ้เพราะมากๆเลย แต่ว่าเสียงสูงซะเหลือเกิน เอไอมือใหม่อย่างเราจะมานั่งแปลงคอร์ด มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่ว่าถ้ามีเจ้าตัวนี้นะครับ ช่วยได้แน่นอน นี่เลย มันมีชื่อว่า Circle of Fifths วันนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการแปลงคอร์ดด้วย Circle of Fifths แบบง่ายๆนะ เรื่องทฤษฎีหนักๆเก็บไว้ก่อนเลยนะครับ อยากรู้ว่าเราจะทำความเข้าใจกับ Circle of Fifths แบบง่ายๆได้ยังไง ตามไปดูในคลิปกันเลยครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ พบกับเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มนะครับ ช่องทางที่จะแนะนำวิธีการเล่นกีตาร์จากประสบการณ์นะครับ ทุกคนสามารถเริ่มเล่นจากศูนย์จนเล่นได้แบบโอเคเลยนะครับ ดังนั้นถ้าอยากเล่นกีตาร์มาเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มได้เลยครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาคุยกันเรื่องของ Circle of Fifths แบบง่ายๆอ่า ตัวนี้นี่เอง ทุกคนถ้าได้ยินชื่อว่า Circle of Fifths แล้วก็อาจจะงงนะ เฮ้ยมันคืออะไรวะ สำหรับมือใหม่ยังไม่ต้องกังวลนะครับ วันนี้เราจะคุยกันแบบง่ายๆพื้นๆเลย เรื่องทฤษฎีหนักๆ เก็บไว้ก่อนเลย ปัญหาที่เราเคยเจอเนี่ยที่ผมเคยเจอแล้วกันเนาะก็จะเป็นเรื่องของเวลาเราเจอเพลงที่เราชอบนะ เพลงที่เพราะมากๆ เราอยากร้องอยากเล่นกีตาร์เพลงนั้นมากๆเลย แต่ว่าโอ้โห เสียงสูงเสียเหลือเกิน ไอเราก็ตะเบงร้องก็แล้วนะ มันก็เหนื่อยนะ ร้องไปหลายๆเพลงก็แย่เหมือนกัน ทีนี้ถ้าจะมาแปลงคอร์ดมันก็เออก็ใช้เวลาเหมือนกันนะ เอ๊ะทำไง ก็เลยไปเจออันนี้นะครับ ไปเจอในออนไลน์เนาะใน Lazada ก็ซื้อมาครับ แล้วก็มาลองใช้ดูแล้วก็เห็นว่ามันดีมันก็ก็เลยเอามาแนะนำเพื่อนพี่น้องลูกหลานกันนะครับใน Lazada อ่าพูดถึง Lazada นะครับ ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนช่องเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มไว้สักหน่อยนะครับ ก็คือร้านพ่อบ้านชวนช็อปใน Lazada ครับ ก็มีขายสินค้าหลายอย่างเลยนะ พวกเครื่องสำอางเนาะโฟมล้างหน้า แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ครีมทาผิวนะครับ โลชั่นกันแดดต่างๆ สเปรย์ น้ำหอมนะฮะ สเปรย์ดับกลิ่นสำหรับผู้ชาย นะฮะ ลองแวะเข้าไปดูเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ เอาละครับ ก็กลับมา ในเรื่องของ Circle of Fifths เนาะ อย่างที่บอกไปว่าปัญหาที่เรามือกีตาร์กับคนร้องเพลงเจอเนี่ย โอ้โห เพลงนี้เพราะมากๆเลย แต่ว่าคีย์มันไม่ตรงกับเสียงของเรานะตะเบงไปก็เหนื่อยแย่เลย <laughs> ใช่ไหมถูกไหม อันนี้ผมเจอบ่อยมากๆนะครับ เมื่อก่อนนี้ยังแปลงคอร์ดไม่เป็นนะครับ ก็ตะบี้ตะบันร้องไปนั่นแหละนะครับ พอหลังแปลงคอร์ดเป็นมันก็โอเคมันก็ง่ายขึ้น ทีนี้เนี่ยพอผมมาเจอเจ้า Circle of Fifths ตัวนี้ เฮ้ย มันรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียว เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งจำเรื่องว่าต้องแปลงคอร์ดกี่เสียงกี่เสียงเลย เราแค่หมุนตัวนี้รู้เรื่องเลยนะครับอ่ะก่อนที่จะไปมาเรามาทำความเข้าใจทำความรู้จักกับมันก่อนคร่าวๆนะ จะไม่ได้ลงอะไรลึกล้ำมากมายนะครับ อ่าเจ้านี้ <laughs> เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Circle of Fifths ทีนี้เรามาดูในตัว Circle of Fifths นะครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างเนาะทำความรู้จักกันเบาๆนิดนึงนะครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะมีเลขโรมันนะด้านบนที่เป็นตัวใหญ่ นะครับ แล้วก็มีเขียนคำว่า Major อยู่ด้วย นั่นหมายถึงว่าเป็นคอร์ด Major นะจำแค่นี้พอ โอเค ส่วนตัวล่างก็จะเป็นเลขโรมันเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวเล็ก มันก็หมายถึงคอร์ด minor นั่นเอง เขากำหนดไว้เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น คอร์ด diminished ซึ่งเราในเพลงป๊อปเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอ จะเจอน้อยนะครับ เราก็จะเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอร์ดที่เป็น major กับ minor เป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนในตรงกลางนี้นะครับ มันก็จะบอกเราถึงว่า โน้ตในแต่ละ Scale มีอะไรบ้าง ซึ่งมันหมุนได้นะครับ มันหมุนได้ เราต้องการรู้ Scale ไหนแล้วก็เลื่อนให้มันมาอยู่ตรงตรงเลขหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็จะบอกถึงเป็น Major Scale ซึ่ง Major Scale ผมก็ทำไว้ใน อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วไปย้อนดูได้แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค นอกจากบอกเรื่องของ Scale แล้วนะครับ มันจะบอกเราอีกอย่างหนึ่งคือว่าเรื่องของ ลำดับของคอร์ดในแต่ละ Scale นะครับ ซึ่งมันก็ต่อเนื่องกับเรื่องของ Major Scale เมื่อสักครู่นี้ ก็ทำคลิปไว้แล้วอีกเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ มันเป็น อี พี ที่ สามสิบห้า นะครับ โอเค นอกจากจะบอกเราเรื่องของลำดับ ของคอร์ดในแต่ละ Scale แล้วเนี่ย ยังบอกเรื่องของทางเดินคอร์ดอีกด้วย โอ้โห บอกเราหลายอย่างนะ ก็หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ chord progression นะครับ ทางเดินคอร์ดพวกนี้เนี่ย ผมก็ทำคลิปไว้อีกเช่นเดียวกันคือ อี พี ที่ สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด นะฮะ ไปลองแวะไปดูได้ถ้าสนใจนะครับ แต่วันนี้จะเอาเบาๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างนะครับ เพลงที่เป็นเพลงชื่อว่าทรงอย่างแบดนะ เพลงดัง โอ้ยตั้งสักปีสองปีที่แล้วเนาะ เพลงฮิตมากๆเลย ซึ่งเพลงนี้เป็นคอร์ด ที่คอร์ดง่ายๆ ไม่ยาก ซึ่งเพลงนี้อยู่ในคีย์ D major หรือใช้ D major scale ในการดำเนินเรื่องดนตรีนั่นเองนะครับ ก็เพลงนี้ก็จะประกอบด้วยคอร์ด สี่ คอร์ดด้วยกันก็คือคอร์ด D คอร์ด B minor คอร์ด G และคอร์ด A เอาละทีนี้เพลงนี้เนี่ยผมเคยร้องแล้วร้องคีย์นี้ไม่ได้ มันเสียงสูงโดยเฉพาะท่อนฮุก ส่งยังแบดแซดยังโอ้มันสูงมากเราก็เลยโอ้ร้องไม่ไหวแฮะ แล้วก็เลยต้องจัดการปรับคีย์เพลง ให้มันเข้ากับเสียงของตัวเราเอง ซึ่งเรื่องของการปรับคีย์เพลงนะครับ ผมก็ทำคลิปไปเช่นเดียวกันไปดูได้นะครับ อี พี ที่ สิบสอง กับ สิบหก นะครับ แต่วันนี้เราจะมาใช้ตัวนี้ช่วยในการปรับคีย์เพลงอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ในคีย์ D เราก็หมุน เอาตัว D เนี่ยให้มันอยู่ตรงกลางให้มันอยู่ตรงเลขหนึ่งนะครับ อยู่ตรงเลขโรมันเลขหนึ่ง ดูซิอยู่ตรงไหนฟึบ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 นั่นหมุนได้เนาะ อ่ามาแล้ว D โช โอเค โชเดะตรงนี้เลยนี่ มันคือว่ามันอยู่ใน D Major Scale ทีนี้ลองเทียบดูกับคอร์ดของเพลงนี้นะครับ มันประกอบด้วยคอร์ด D B minor G และ A อ่ะมาดูซิ คอร์ด D อ่ะเราเจอละแล้วตัวที่หนึ่งเลย โอเค ต่อไป B minor B minor จะเป็นตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคอร์ด G และ A อยากให้ทุกคนลองสังเกตเลขโรมันที่กำกับอยู่บนตัวโน้ตหรือว่าคอร์ดต่างๆนะครับ อย่างเช่น คอร์ด D คือ ตัวใหญ่ใช่ไหมอย่างที่บอกว่าเป็น major คอร์ด major เนาะ เป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ B minor เป็นลำดับที่หก นะครับ เป็น minor คอร์ดต่อไปเป็นคอร์ด G ลำดับที่ สี่ นะครับ ต่อไปคอร์ด A เป็นลำดับที่ห้า นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง หก สี่ ห้า ให้จำแบบนี้นะ ลำดับที่หนึ่ง ที่หก ที่สี่ ที่ห้า ตามเลขโรมันเลยนะครับ ทีนี้สำหรับเพลงนี้ที่มันอยู่ในคีย์ D ซึ่งมันเสียงสูงมากๆ ผมต้องลดคีย์ลงไป อ่ะหนึ่งเสียงก็ได้ จาก D ถอยไปก็จะเป็น C ถูกต้องเป็น C นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่มีตัวนี้เราก็ต้องมานั่งแปลงทีละตัวว่า C D เป็น C B เป็นอะไร G เป็นอะไร A เป็นอะไรนะครับ แต่ถ้าเรามีตัวนี้ปุ๊บ เราจำว่า หนึ่ง หก สี่ ห้า ไว้นะ หนึ่ง หก สี่ ห้า อ่ะทีนี้เราหมุนหาตัว C ให้มันมาอยู่ตรงเลขหนึ่ง ฟรีเดี๋ยวหาก่อนนะ อ่ะหมุนได้หมุนได้หมุนได้ ตัว C ถึงยัง เจอแล้วตัว C อ่ะขอดูตรงๆอ่ะโอเค ได้ละตัว C C มาอยู่เลขหนึ่ง จำหนึ่งหกสี่ห้านะครับโอเคมันก็เป็นลำดับคอร์ดของเพลงนี้ ดังนั้นพอมาเป็นคีย์ C ปุ๊บลำดับหนึ่งก็จะเป็นคอร์ด C คอร์ดต่อไปก็จะเป็นลำดับที่หกคือ A minor คอร์ดต่อไปก็จะเป็นลำดับที่สี่ คือ F คอร์ดต่อไป ลำดับที่ห้าก็จะเป็น G ดังนั้นถ้าเราแปลงจากคีย์ D เป็นคีย์ C major เราก็ได้เป็นคอร์ด C A minor F G ทางเดินคอร์ดแบบนี้คุ้นกันไหมครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเจอทางเดินคอร์ดแบบนี้เนาะ C A minor F G อันนี้เลยครับคือ หนึ่ง หก สี่ ห้า ที่เราแปลงจากคีย์ D ของเพลงทรงอย่างแบด เอาละเดี๋ยวลองเล่นให้ดูแล้วกัน เอาคีย์ต้นฉบับก่อนเนาะ คีย์ D พอจะร้องได้นะท่อนที่ยังไม่ใช่ท่อนฮุกนะ แต่อาจจะร้องสั้นๆนะ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ แอบไปกดไลค์ใน story เธอช่างดูดี Luxury Girl อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะคล้องใจเธอได้ไหมอ๋อ อ่าโอเค นี่คือคีย์ D พอเราแปลงเป็น C ปุ๊บยังจำได้ใช่ไหม C A minor F G ไป แอบไปกดไลค์ใน story เธอช่างดูดี Luxury Girl อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะคล้องใจเธอได้ไหมอ๋อ เอาละสิ ทีนี้ มือใหม่บอกว่า โอ้โห เจอคอร์ด F ก็เพลียเหมือนกันนะ คอร์ดทาบด้วย จะจับเป็น F major เซเว่น ก็พอได้ นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะอ่าใช้แทนกันได้ หรือเราจะลองแปลงเป็นคีย์อื่นที่ไม่ใช่คีย์ C เอาอะไรดี ลองหมุนดูที่มัน คีย์ที่มันไม่มีคอร์ดทาบ เดี๋ยวผมขอดูนะ อ่ะหมุนหมุน ให้มันมาอยู่ตรงกลางนะครับ เออ อันนี้น่าสนใจ คีย์ G คีย์ G ไม่มีคอร์ดทาบเลย ใช่ไหม หนึ่งหกสี่ห้า จำไว้นะหนึ่งหกสี่ห้าหนึ่งคือ G อ่า หก คือ E minor สี่คือ C ห้าคือ D ดังนั้นคอร์ดก็จะเป็น G E minor C D ลองเล่นดูสิ พอได้ไหม แอบไปกดไลค์ใน story เธอช่างดูดี Luxury Girl อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะคล้องใจเธอได้ไหมอ๋อ <laughs> มันมันก็พอได้นะ แต่ว่ามันต่ำไปหน่อยนะ อันนี้แหละครับก็คือว่าวิธีการแปลงคอร์ด ลดคีย์ โดยใช้ Circle of Fifths เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะ เรื่องทฤษฎีกองไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆก็ลองดูว่าเจอเพลงที่มันเสียงสูงๆ แล้วก็มาใช้ตัวนี้แปลงดูนะครับ แต่บอกไปนิดนึงว่า เพลงทุกเพลงมันจะไม่ได้ไม่ได้เหมือนเพลงนี้นะครับที่เป็นชุดคอร์ดสี่คอร์ดทั้งเพลง บางเพลงหรือเพลงอื่นๆเนี่ยมันอาจจะมีคอร์ดนอกเหนือจากนี้แต่ว่ามันอยู่ใน Scale นั่นแหละ เพื่อนๆพี่น้องลูกหลานก็ลองค่อยๆฝึกจากเพลงง่ายๆแบบนี้ไปก่อนค่อยๆแปลงให้มันคุ้นเคยปุ๊บพอเราไปเจอเพลงที่มันคอร์ดเยอะๆปุ๊บเราก็จะเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันจะต้องอยู่ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ก็ดูตามเลขนี้ได้เลยก็ช่วยในการแปลงคอร์ดได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็น่าจะมานี้นะครับถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือว่าจะแชร์เนาะคลิปเก่าๆต้นๆเนี่ยเป็นเป็นการแนะนำวิธีการเล่นกีตาร์นะครับง่ายๆแชร์ให้กับเพื่อนที่อาจจะกำลังฝึกเล่นกีตาร์มาดูช่องเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มได้เลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะมีเรื่องอะไรเดี๋ยวก็ค่อยๆมาดูกันเนาะนะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ